คนที่เป็นเจ้าของร้านค้าฟังด่วนนะคะ ร้านค้าที่ได้รีวิวไม่ถึงสามดาว วันนี้เลยนะ เริ่มตั้งแต่ สิบห้า สิงหาเป็นต้นไปเลยนะคะ ก็คือเขาจะปิดงดเว้นไม่ให้คุณทำพันธมิตรแล้ว อ้าวละสิ เพราะฉะนั้นการไม่มีพันธมิตรก็คือการที่ไม่มีคนอื่นมาช่วยเราขายนั่นเอง อ้าว รายละเอียดจะเป็นยังไง มาฟังนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีร้านวันนี้ก็สามารถฟังไว้ได้ก่อนนะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและข้อมูลดีๆแบบนี้มาฟังจ้ะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ในเรื่องนี้ก็คือการที่เราเนี่ยเป็นเจ้าของร้านนะคะ ก็คือลงสินค้าเอง ลงตะกร้าเอง แล้วก็ขายของใช่ไหมคะ เราจะสามารถเปิดพันธมิตรก็คือใส่ค่าคอมมิชชั่น ให้คนที่เอาตะกร้าเราไปขายแล้วได้คอมมิชชั่นใช่ไหมคะ เรียกว่าพันธมิตร คราวนี้วันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ สิบห้า สิงหาเป็นต้นไป ถ้ามีการรีวิวในร้านฟังดีๆนะคะ คือกะคะแนนรวมทั้งร้านค่ะนะ เฉลี่ยแล้วไม่ถึงสามดาว ไม่ใช่ว่าลูกค้าคนเดียวรีวิวไม่ถึงสามดาว อันนั้นไม่ใช่นะ รวมทั้งร้านนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้นะคะ มันคือเป็นแบบนี้ มันจะเป็นเขาเรียกว่าคะแนนร้านค่ะ รีวิวไม่ถึงสามดาว การที่เปิดรับพันธมิตรได้จะถูกตัดสิทธิ์เลย ก็คือไม่ให้ใช้พันธมิตรแล้ว นั่นแปลว่าเราเป็นไงคะ จะไม่มีคนช่วยขายแล้ว เราก็ต้องขายเองค่ะ เพราะเนื่องจากเขาก็จะเช็คนะคะ หนึ่งเลยคือรีวิวที่ลูกค้าคอมเมนต์ค่ะ ว่าดีเป็นด้านบวกเท่าไหร่นี่คือข้อหนึ่ง ข้อสองนะคะ ก็คือการส่งนะคะ ส่งช้าส่งเร็วส่งอะไรก็แล้วแต่แบบนี้ค่ะ และข้อที่สามนะคะ คือการที่เราอ่ะคุยกับลูกค้าทาง inbox แล้วพูดในเชิงลบลงไปในนั้น แล้วเขาก็จะมีคะแนนให้กดรีวิว report นี่แหละค่ะ สามข้อใหญ่ๆหลักๆแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นร้านค้าต้องระวังในเรื่องของการสนทนานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการที่ส่งสินค้าไม่ทันเวลาที่กำหนด หรือแม้กระทั่งสินค้าไม่ตรงปกหรือคุณภาพไม่ถึง ก็จะทำให้คุณเนี่ยอาจจะได้รีวิวไม่ถึงสามดาว ถ้าไม่ถึงสามดาวปุ๊บ ตะกร้าพันธมิตร TikTok เอาคืนค่ะ ไม่สามารถใส่ค่าคอมมิชชั่นได้แล้วนะคะ
วิธีการเช็คคะแนนร้านนะคะ ให้เราเข้าที่ Seller Center ค่ะ เสร็จปุ๊บมันจะมีคำว่านี่เลยค่ะ การให้คะแนนสินค้าเห็นไหมคะ นี่คือในร้านของเรานะคะ ในร้าน seller ของเราเนี่ยค่ะ เรามาดูได้เลย รีวิวเชิงลบมีไหมคะอ่าของร้านเจ้าแม่ไอทีไม่มีนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยค่ะ เราจะเห็นนะคะว่า รีวิวนะคะ มีต่ำไหมมีต่ำกว่าสองไหมอ่ะยังไม่มี เพราะฉะนั้นเจ้าแม่ไอทียังเอ่อเขาเรียกอะไรนะยังรอดอยู่นะคะนี่เขาก็จะเทียบให้ดูเนี่ยค่ะรีวิวเชิงลบไม่ควรมีนะคะ เด็ดขาดนะคะ
อ่ะใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้างแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะด่วนเลยค่ะเริ่มตั้งแต่วันนี้สิบห้าสิงหาเป็นต้นไปเลยนะจ๊ะ